ดูไหม
อื้อหือทรงผมนี่แม่ชอบจริงๆเลย
ทำไม
<laughs> สวยอะแดะ <laughs> ไปลอยกระทงมาเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกแล้วกระทงลอยดีไหม
ดี
ใครทำกระทงให้
ไม่ตื่นจากข้าวมาสักที
<laughs> ฮะ
พีเอล
Matza kl Matza kl ทำกระทงให้
ไปดูดูนู่นกันไหม
ฮะ
นู่นนู่น
แก้วจ๋าแก้วอยู่ไหน
อยู่ประมา
ศัตรูมาแล้วจ้า
ณอยู่ประมาณ
อะจุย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  แก้วแก้วแก้ว เต็ดแน่เต็ดแน่ ควิกควิกแล้วครับ ควิกควิกแล้วครับเอ้ยจุยจุยจุยเอ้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 ยเสร็จแน่เสร็จแน่
เสร็จแน่ครับเสร็จแน่ครับ
เสร็จแน่ๆจ้า
แก้วคุก ตาปูปะตะคูปะตะคูคูคู
ตุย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 
หนึ่งเก้าหกเก้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เด้อเด้อเด้อ
จู่โจม ปิดปิดหน้าเฉยๆปิดหน้าเดี๋ยวน้องชนประตู จู่โจม จู่โจม ปิดหน้าสิเดี๋ยวจกลูกตา
ไม่มาไม่ไม่ไม่
ไปอยู่ตรงตำแหน่งเดิมครับไปอยู่ตรงตำแหน่งเดิม
ได้
วัดจู้การป้องกันตัว
โอ้ย
การป้องกันตัวอ่ะจุ้ยจุ้ยจุ้ยเอ้ยเสียงขู่ครับขู่ขู่ อ่ะจุ้ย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 คนนี้
เจอเจอเจอ
จู่โจม อาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับทำหน้าที่ได้ดีมากครับได้ดีมากครับ อาจารย์ ออกได้แล้วครับออกได้แล้วครับออกได้แล้วครับผู้บุกรุกออกได้แล้วครับ ออกผู้ผู้บุกรุกออกได้แล้วครับเดอะเปิดแล้วไปเลยครับเปิดแล้วไปเลยครับ
ไม่ใช่ เอากระดาษทิชชู่มาค่ะมีขี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเช็ดเองครับไปเลยครับ
ที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะ
พิการ <laughs> ทิ้งระเบิดทิ้งบอมครับไปครับ <laughs> ขอบคุณครับเรียบร้อยเรียบร้อยลูกไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
วางไว้ก่อน
<laughs> ฝากไว้ก่อนเอ้ย มีการฝากไว้ก่อนครับศัตรู